กองทัพอากาศไทยได้เปิดปฏิบัติการทางอากาศเต็มรูปแบบบริเวณแนวชายแดนตะวันออกในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังมีรายงานการเคลื่อนไหวของกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายในพื้นที่ต้องสงสัยใกล้ชายแดนจังหวัดสระแก้วเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศถูกส่งขึ้นบินในระดับความสูงต่ำเพื่อปฏิบัติภารกิจตรวจการและตอบโต้การคุกคามที่อาจเกิดขึ้นโดยรายงานจากศูนย์บัญชาการระบุว่าการปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้แผนการป้องกันอธิปไตยทางอากาศและไม่มีการโจมตีข้ามแดนหรือสร้างความเสียหายต่อประชาชนในพื้นที่ใดๆแหล่งข่าวจากกองบัญชาการกองท ทัพอากาศเปิดเผยว่าเป้าหมายของภารกิจนี้คือการแสดงกำลังเพื่อควบคุมสถานการณ์ความไม่มั่นคงที่อาจขยายตัวและเพื่อป้องปรามการรุกรานของกลุ่มติดอาวุธที่มีการเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาการส่งเครื่องบิน F-16 จำนวน 4 ลำขึ้นบินในครั้งนี้ถือเป็นการตอบสนองเชิงยุทธศาสตร์ โดยเน้นการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจในพื้นที่ชายแดนตลอดแนวกว่า 100 กิโลเมตรเพื่อให้มั่นใจว่าพื้นที่ดังกล่าวปลอดภัยและอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายไทยอย่างสมบูรณ์ F-16 Fighting Falcon ถือเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยมานานกว่า 30 ปีด วยสมรรถนะการบินที่รวดเร็วคล่องตัวและระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตรการติดตั้งระบบนำวิถีที่ทันสมัยช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนได้อย่างแม่นยำ เครื่องบินแต่ละลำที่ถูกส่งขึ้นในภารกิจพายุเหล็กถูกเตรียมพร้อมด้วยระบบตรวจจับความร้อนและอาวุธปล่อยนำวิถีระยะกลางเพื่อให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันท่วงทีหากมีเหตุฉุกเฉินในขณะเดียวกันกองกำลังภาคพื้นดินได้เพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนโดยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและฝ่ายความมั่นคงใน พื้นที่มีการตั้งจุดตรวจเสริมและลาดตระเวนร่วมเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ย้ำว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามมาตรฐานสากลไม่มีการปะทะกับฝ่ายใดและเน้นการป้องกันภัยเชิงรุกเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตชายแดนไทยพลอากาศเอกสมชาติวิริยชัยโฆษกกองทัพอากาศแถลงต่อสื่อมวลชนว่าปฏิบัติการพายุเหล็กไม่ได้มีเจตนาโจมตีหรือรุกรานประเทศเพื่อนบ้านแต่เป็นมาตรการเพื่อยืนยันอธิปไตยของชาติและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนการเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบไทยเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย ระหว่างประเทศ โดยมีการแจ้งเตือนต่อศูนย์ประสานความร่วมมือชายแดนก่อนเริ่มภารกิจเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดระหว่างประเทศรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับไทยได้ออกแถลงการสั้นๆระบุว่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมร่วมมือกับไทยในการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความตึงเครียดในภูมิภาคนักวิเคราะห์มองว่าการสื่อสารอย่างเปิดเผยและโปร่งใสระหว่างสองประเทศจะช่วยลดโอกาสในการเกิดเหตุการณ์ที่อาจบานปลายได้ในอนาคตหลังเหตุการณ์ดังกล่าวชุมชนตามแนวชายแดนได้ รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่รัฐมีการจัดทีมแพทย์ทหารลงพื้นที่ตรวจสุขภาพและให้คำแนะนำประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันตนเองหากมีเหตุฉุกเฉินรายงานระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจสถานการณ์และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยมองว่าการปฏิบัติการของกองทัพอากาศเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องความมั่นคงของประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงแห่งชาติให้ความเห็นว่าปฏิบัติการ พายุเหล็ก สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพอากาศไทยในด้านยุทธวิธีและเทคโนโลยีทางการบินการส่งเครื่องบิน F-16 เข้าพื้นที่ชายแดนในช่วงเวลาจำกัดโดย สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงแสดงถึงการประสานงานที่มีประสิทธิภาพระหว่างหน่วยงานระดับยุทธศาสตร์นอกจากนี้ยังส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกเวลาหลังการปฏิบัติการดังกล่าวกองทัพอากาศไทยได้ร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงร่วมระหว่างประเทศเพื่อรายงานผลและหารือแนวทางลดความตึงเครียดในพื้นที่การดำเนินการดังกล่าวได้รับคำชมจากหลายฝ่ายในภูมิภาคว่าเป็นตัวอย่างของความรับผิดชอบทางทหารและการรักษาสมดุลระหว่างการป้องกันกับการทูตแม้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจะกลับสู่ภาวะปกติแล้วแต่ปฏิบัติการพายุเหล็กถล่มพรมแดนได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทั้งฝ่ายความมั่นคงและรัฐบาล การเสริมสร้างความพร้อมทางทหารควบคู่ไปกับการเจรจาทางการทูตเป็นแนวทางที่หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าเหมาะ